สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอมก Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนนะครับพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับวงการ K-pop นะครับไม่ว่าจะมีเรื่องราวดราม่าหรือว่าประเด็นอะไรที่น่าสนใจเราจะหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็มาชวนทุกคนนะครับพูดคุยไปกับอมก Podcast ครับผม และวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาชวนทุกคนคุยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงที่เราเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับแล้วก็เป็นวงน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์ได้ไม่ถึงปีเลยนะครับนั่นก็คือวง aespa Girl Group วงล่าสุดจาก sm Entertainment นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จัก aespa กันแล้วนะครับเพราะว่าวงน้องใหม่วงนี้เนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับในเรื่องของเพลงแล้วก็คอนเซปต์ที่แปลกใหม่มากๆนะครับและ aespa นะครับก็เพิ่งจะได้คัมแบ็กกับมินิอัลบั้มชุดแรกนะครับก็คืออัลบั้ม Savage นั่นเองนะครับที่เพิ่งปล่อยเพลงมาได้ไม่นานนี้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเพลงก็ยังติดชาร์ตในอันดับที่สูงมากๆอยู่เลยนะครับในเรื่องของเพลงของ aespa เนี่ยตั้งแต่ Next Level มานะครับก็จุดกระแสให้กับวงเนี่ยได้ก้าวขึ้นทำลายสถิติต่างๆของตัววงนะครับไม่ว่าจะเป็นสถิติร่วมเจนเดียวกันอย่างเจนสี่นะครับรวมไปถึงสถิติใหม่ๆที่ยังไม่นับเจนนะครับก็ aespa เนี่ยก็ได้มีการทำลายสถิติไปค่อนข้างหลายอย่างเลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จมากๆกับรุกกี้ที่อายุตัววงเดบิวต์ยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับและล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวดีให้แฟนคลับของ aespa หรือว่า ไมค์ นะครับได้ฮือฮากันอีกครั้งนะครับพร้อมที่จะยกนิ้วขึ้นมาทาเล็บเจลทับเข้าไปอีกนะครับนั่นก็คือ aespa เนี่ยได้คอนเฟิร์มนะครับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกนะครับจากวงการ K-pop เลยที่จะได้เข้าร่วมเทศกาล Thanksgiving ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับโดย aespa นะครับจะได้เข้าร่วมงาน Thanksgiving Day Parade นะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับตามเวลาท้องถิ่นของทางสหรัฐอเมริกาเลยและนี่ก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากวงการ K-pop วงแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่จะได้เข้าร่วมงาน Thanksgiving Day นี้นะครับงาน Thanksgiving Day Parade เนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ เก้าสิบห้า ปีในปีนี้นะครับเป็นเทศกาลขอบคุณพระเจ้าขนาดใหญ่ที่จัดโดย Macy's แบรนด์ห้างสรรพสินค้าอเมริกันนะครับโดยทาง Macy's เนี่ยก็ได้ประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมงานเทศกาลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับทางเว็บไซต์ Official เนี่ยก็ได้มีการพูดถึง aespa ว่า aespa เป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ในวงการ K-pop นะครับที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย คาริน่า วินเทอร์ จีเซล และหนิงหนิงนะครับ ด้วยคอนเซปต์ไซไฟที่แต่ละคนมีตัวตนอยู่ในโลกเสมือนจริง มิวสิกวิดีโอเพลงเปิดตัวของพวกเขา Black Mamba มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวบน YouTube อัลบั้มแรกของ K-pop Group หญิงอยู่อันดับสูงสุดเท่าที่เคยมีมาบน Billboard สองร้อย Chart นะครับ นอกจาก aespa แล้วเนี่ยในงานเทศกาลปีนี้เนี่ยก็จะมีดาราที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับได้เข้าร่วม และเรื่องราวดีๆนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นข่าวที่น่าแสดงความยินดีด้วยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถือได้ว่า aespa เนี่ยได้มีการก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งของความมีชื่อเสียงนะครับ เพราะว่าจากที่ทางเว็บไซต์ Official เขาได้เคลมมาแล้วเนี่ยก็คือ aespa เนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจาก K-pop วงแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่จะได้เข้าร่วมงานที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ของทางอเมริกานะครับเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ลุ้นว่า sm เนี่ยจะส่ง aespa ไปเข้าร่วมงานพาเหรดจริงๆเลยไหม ขอให้ไม่เป็นแค่การส่งคลิปวิดีโอไปนะครับ เพราะว่าอยากให้เด็กๆเนี่ยได้ไปเจอแฟนคลับ ได้ออกงานที่เจอผู้คนสักทีนะครับ เพราะว่า aespa เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงน้องใหม่ที่เดบิวต์มาในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดนะครับ เด็กๆในวงเนี่ยก็เคยออกมาพูดกันว่ายังไม่เคยเจอแฟนคลับตัวเป็นๆหรือว่าเจอกันแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ก็อยากให้มีสักครั้งหนึ่งที่ aespa เนี่ยได้เจอแฟนคลับ แบบว่าได้ take care ได้ดูแลแฟนคลับ ได้พูดคุยกับแฟนคลับแบบตัวเป็นๆสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่กันสี่คนแล้วก็คุยกับไอของแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะเหงาๆกันนะครับ เพราะว่ากว่าจะ sync ได้นี่ก็ต้องสู้กับ Black Mamba ต้องผ่าน quest นั้น quest นี้กว่าจะได้เจอกันแต่ละทีก็แป๊บเดียวนะครับ ก็อยากให้เด็กๆได้เจอแฟนคลับแบบตัวเป็นๆกันบ้างนะครับ และก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดออกมาแซวๆกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของ costume นะครับ หวังว่าทาง sm เนี่ยจะจัดชุดใหม่จัดชุดดีๆให้กับเด็กๆนะครับ เพราะว่าหลายๆ stage เนี่ยก็มี costume ที่ซ้ำๆกันมาหลาย stage แล้วนะครับ ถ้างานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแฟนคลับก็หวังแล้วก็คาดหวังนะครับว่า sm เนี่ยจะจัดชุดใหม่แล้วก็จะเป็นชุดที่ปังๆให้กับเด็กๆนะครับ ได้ใส่ออกงานพบปะผู้คนทั่วโลกแบบนี้สักทีนะครับ เพราะว่างานขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็ต้องจับตามองกันอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่า sm เนี่ยจะรับฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับ แล้วก็จัดสไตลิสต์ดีๆ จัด costume ดีๆให้กับ aespa นะครับ จะได้เสริมให้ stage หรือว่าให้ aespa เนี่ยสวยแล้วก็ปังทะลุจักรวาลไปถึงกวางยาเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของ aespa เนี่ยก็มารอให้กำลังใจ aespa ในวันงาน Thanksgiving Day Parade ที่จะถึงนี้กันนะครับ มารอดูกันว่า sm เนี่ยจะจัดชุดแบบไหนให้กับ aespa แล้วก็ aespa จะไปร่วมงานจริงๆไหมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง OMK Podcast ของเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรมาพูดให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันด้วย วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ